สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็กลับมาด้วยกันอีกครั้งนะครับ กับสวนทองคลี่นะครับ ที่ อาจจะเจอกันตรงกับวันเสาร์ ที่ 5 นะครับ เดือน <laughs> สิงหาคมนะครับ 2560 นะครับ วันนี้ก็ พามาดูอะไรทำอะไรดี <laughs> ในต้นทุเรียนครับ นี่ครับกำลังแตกยอดใหม่เต็มนะครับ ก็ดูแล้วมีความสุขนะครับ เข้ามาในสวนนะฮะโดยเฉพาะหลายท่านหลายคนนะครับ นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ออกแดงเริ่มออกแดงแล้วนะครับ หลายอันเลยทีเดียวนะครับ ก็โอเค ถือว่า เราทำได้นะครับทำไหวทำทัน <laughs> อันนี้กล้วยนะครับที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ รดโคนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เขียวขจีนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำอะไรแบบบ้าๆบ้องๆนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้กินหรือเปล่านะครับ <laughs> มาทำเชื้อเห็ดครับ วันนี้มาทำเชื้อเห็ดนะฮะ เอาไว้ ใส่โคนต้นทุเรียนนะครับ ไว้ อันนี้นะครับ ซึ่งผมจะ ทำไว้ ประมาณ สักเดือนหนึ่งนะครับ ให้เชื้อเขาเดินนะครับ การทำของผมนะครับก็คือง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ เพราะว่า เป็นเห็ดที่หามาจากธรรมชาตินะครับ วันนี้ได้เห็ดอะไรบ้างนะครับ เมื่อเช้าที่ไปมานะครับ ได้เห็ดละโงกมา1ดอกนะครับ นี่ผมใส่แล้วนะครับ แล้วก็ เห็ดใครนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเห็ดใครนะครับ แต่ว่าผมไปเก็บมานะครับ ก็ยังงงเห็ดใครก็มาหาดูเอาเห็ดใคร เห็ดขี้ใครนั่นแหละ <laughs> เห็ดใครนะครับ แต่ไม่ใช่เห็ดผมแน่นอน ก็เลยไปเก็บมา อันนี้ก็ได้1ดอกนะครับ เมื่อเช้านะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ แดงๆ เห็ดหมากครับ เห็ดหมากนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้2ดอกเมื่อเช้านะครับ ไม่ได้หาเยอะนะครับ เพราะว่า ต้องลุกไปตลาดนะครับ ก็เลยไปหาพอแค่มาลองทำเชื้อดูนะครับ แล้วก็ พิเศษนะครับ เมื่อเช้านะครับ ไปได้นี่ครับ เห็ดโคนใหญ่นะครับ เจอมา4ดอกนะครับ ปกติเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มนะครับ อยากได้เยอะกว่านั้นแต่ไม่มีฮะ <laughs> หาดูจนทั่วโคนที่เขางอกนะครับ ได้แค่4ดอกนะครับ ก็เลย ได้มาผมทำไว้4ขวดนะครับ วิธีทำของผมง่ายๆนะครับ ก็คือ ผมเติมน้ำนะครับ แล้วก็ เอาเชื้อเห็ดนะครับ เอาเห็ดมาฉีกๆแล้วก็ใส่เลยนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าเขาอยู่ในน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะละลายนะครับ แล้วก็ เชื้อก็จะเดินอยู่ในน้ำนั่นแหละนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ เป็นวิธีการทำของผมนะครับ บางคนเขาก็จะใช้วิธีในส่วนของการ ไปปั่นนะฮะไปปั่นให้ เนื้อละเอียดนะครับ เพื่อที่จะเป็นเชื้อแล้วก็ไปใส่ในน้ำแช่แบบนี้แหละไว้นะครับ แล้วก็ค่อยมารดที่โคนต้นนะครับ ซึ่ง ที่บ้านผมนะครับ ไม่มีในส่วนของเครื่องปั่นนะครับ มีแต่เครื่องอบนะฮะก็เลยไม่กล้าที่จะเอาไปใส่เครื่องอบนะครับ เพราะว่าถ้าอบปุ๊บตายเรียบนะ <laughs> ก็เลยใช้วิธีแบบชาวบ้านง่ายๆนะครับ เป็นการทดลองนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นการทดลองนะครับ จะเกิดไม่เกิดผมไม่รู้นะครับ แต่ว่า ก็คือเอามา ที่ฉีกใส่น้ำนะครับบรรจุขวดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้เชื้อนะครับเขาละลายอยู่กับน้ำนี่แหละนะครับแล้วก็จะเป็นหัวเชื้อต่อไปนะครับสำหรับเห็ดพวกนี้นะครับงงเลยอันนี้เห็ดอะไรอันนี้เห็ดไข่นะครับอันนี้ เห็ดละโงกนะครับ เห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดหมาก เห็ดโคนใหญ่นะครับได้มา4 ดอกนะครับซึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็จะไปหานะครับแถวต้นไผ่นะครับก็เห็ดโคนเล็กเขาจะชอบงอกแถวนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะหาเดินเดินดูได้สัก 4-5 ดอกก็ลองมาทำดูนะครับเอาไว้ไปรดที่โคนต้นทุเรียนนะครับหรือว่าโคนต้นผลไม้ที่เราปลูกไว้นะครับตรง รดตรงรากฝอยเขาพอดีนะครับตรงโคนพอดีนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับก็ลองดูนะครับเป็นการลองดูแบบชาวบ้านนะฮะซึ่ง บางครั้งบางทีนะครับสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เราไม่เคยศึกษาสิ่งที่เราไม่เคยเป็นนะครับอาจจะเป็นความรู้ให้เราก็ได้นะครับบางครั้งบางที อาจจะเกิดขึ้นมาให้เราก็ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้อง ออกไปหาเห็ด ตามป่านะครับซึ่ง อันนี้นะครับก็เป็นการลองทำดูของผมเองนะครับซึ่งเป็นสูตรของผมเองนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า <laughs> แต่อันนี้ผมจะทำไว้นะครับจะแช่เขาไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เขาละลายนะครับ แล้วก็จะได้อยู่กับเชื้ออยู่ในน้ำนะครับแล้วก็ผมจะทำเป็นหัวเชื้อต่อไปนะครับสำหรับเห็ดโคนใหญ่สี่โคนนะครับเห็ดละโงก1 ดอก เห็ดไข่นะครับ1 ดอกแล้วก็เห็ดหมากนะครับก็ยังเหลือ เห็ดอะไรล่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูในป่าอีกนะครับ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการทดลอง ทำเชื้อเห็ดดูนะครับอันนี้ย้ำว่าเป็นการทดลองนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ